สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อนแฟนคลับทุกท่านครับวันนี้เรามาพบกันนะครับร่วมกับน้องวิมลวรรณ ทรายสถิตนะครับซึ่งเป็นนักดนตรีร็อกเกอร์เด็กสาวคนหนึ่งที่น่าจะมีอนาคตไกลครั้งที่แล้วนี่ผมได้คุยกับน้องวิมลวรรณว่าเราอยากจะจัดคอนเสิร์ตสักครั้งหนึ่งนะครับวันนี้เรามาดูเรื่องของการเตรียมความพร้อมของน้องเพตตี้หรือวิมลวรรณดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราพบกับน้องวิมลวรรณเลยนะครับครับแล้ววันนี้เรามาพบกับน้องวิมลวรรณนะครับหรือว่าน้องแพตตี้นะครับสวัสดีครับแพตตี้ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเอาแพตตี้ ที่ลุงบอกว่าลุงอยากจะจัดคอนเสิร์ตให้กับหนูนะตกลงเราสรุปกันที่วันที่7เนาะ
ใช่ค่ะวันที่7ธันวาค่ะ
ฮะเป็นวันเกิด
เป็นวันเกิดของหนูเองค่ะ
ในงานมีใครมาร่วมงานบ้าง
ก็มีพี่โอโอรานค่ะ พี่เอกแบล็คเฮดแล้วก็หมูคาเลโดสโคปค่ะ
ฮะ แล้วมี
แล้วก็มีน้องสาวหนูด้วยค่ะ น้องแพตตี้ค่ะ
อ๋อตอนนี้หนูได้เริ่มซ้อม
ใช่ค่ะ หนูเริ่มซ้อมกับวงแล้วค่ะ ชื่อวงว่า Format ค่ะ
อ๋อวงฟอร์แมต
อันนี้หนูเพิ่งเริ่มซ้อมเมื่อวานนี้ค่ะ ตื่นเต้นมากคือแบบเจอพี่ๆวงก็แบบเขินนิดหน่อยแบบอ้าทำไงดี <laughs> กลัวลืมเพลงค่ะใช่
อ๋อเหรอแล้วเป็นไงจำเพลงได้อยู่
จำได้อยู่ค่ะ
อ่า
แต่ว่าบางเพลงก็ลืมนิดหน่อยค่ะ เดี๋ยวกลับไปทวนต้องเร่งและ
อ๋อ แล้วมีเพลงอะไรที่แบบว่าดังๆที่พอลุงลุงป้าป้าเขาจะรู้จักบ้างไหมยุคซิตี้
เพลง Hotel California
แล้วก็อะไรอีก
ใช่อันนี้น่าจะ soft หน่อยเพราะว่าปกติเล่นร็อกแบบกระชากเลย แล้วก็เพลง Smoke on the Water ครั้งที่แล้วที่คุณลุงบอกก็เคยฟังใช่ค่ะ
อ๋อ ใช่ใช่ใช่ แล้วก็มีเพลงอื่นอีกไหม
เพลง Let It Be ค่ะของวง
อ๋อเล่นอีกเพลง
The Beatles ก็จะช้าๆหน่อย ใช่ค่ะ
โอเคก็ผู้สูงอายุก็สามารถฟังได้
ใช่ค่ะฟังได้ค่ะ
แล้วก็เด็กๆก็ฟังได้
ใช่ค่ะก็มีเต้น cover เพลงของลิซ่าด้วยใช่
แล้วเพลงที่จะถูกใจน้องๆวัยรุ่นเด็กๆพี่ๆวัยรุ่นมีเพลงอะไรบ้างไหม
เพลงกีตาร์ใช่ไหมคะ
ใช่
ก็จะมีเพลงมันๆอย่างเช่น Highway Star ค่ะ อันนี้ก็กระชากหน่อยใช่
อ๋อ ออกกระชากนิดนึง
แล้วก็ Rock Bottom ค่ะ
อ๋อล็อก
อันนี้ก็เพลงเก่าเหมือนกันแต่มันก็มันสนุกดีค่ะ
อ๋อคิดว่าทางส่วนของวง The Beatles เขาซ้อมเข้าขากับหนูดีไหม
ดีค่ะใช่
ดีนะ รู้
พี่ๆก็ใจดีค่ะ
พี่ใจดีนะรู้สึกมือกีตาร์ พี่กุ๊กใช่ไหม
ใช่ค่ะมือกีตาร์พี่กุ๊ก
โอเคพี่กุ๊กก็เป็นคนใจดีมากคนหนึ่งนะ
ใช่ค่ะใจดีค่ะ
คงได้เจอกันนะครับแล้วอาจจะมีศิลปินที่เซอร์ไพรส์โผล่หน้ามานะให้
ใช่ค่ะอันนี้หนูยังไม่ทราบว่าจะมีใครบ้างแต่น่าจะมี
น่าจะมีมานะ
ใช่ค่ะ
โอเคที่มาเซอร์ไพรส์เนี่ยอาจจะมีกลุ่มของศิลปินอื่นๆนะครับที่จะเตรียมมานะในวันนั้นนะครับก็คิดว่าคงจะสนุกนะฮะแล้วนอกจากนี้ยังเห็นบอกว่าหนูไปซ้อมเต้นด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะซ้อมเต้นด้วยค่ะออกกำลังกายคือแบบ ฟิตทุกอย่างเลย
เรียกว่าค่าเข้าชมก็ถูกด้วย
ใช่ค่ะ
อ่าคืออย่างนี้นะครับก็สถานที่เนี่ยผมไม่ได้คิดเงินนะครับรายได้เนี่ยหลังจากหักค่าใช้จ่ายบางอย่างนะครับเท่านั้นเนี่ยแล้วที่เหลือก็จะส่งมอบให้กับน้องแพตตี้ทั้งหมดหรือว่าน้องเพชรทั้งหมดนะครับก็น้องเพชรก็สามารถที่จะเอาไปทำเป็นทุนการศึกษา
ค่ะ
นะทุนการเดินทางในกรณีที่จำเป็นที่จะต้องไปต่างประเทศนะครับเพราะว่าต้องบอกว่าปลาเนี่ยถ้ามันจะโตได้หรือว่าจะตัวใหญ่ได้เนี่ยมันต้องอยู่ที่ทะเลอยู่ที่มหาสมุทรไม่ใช่อยู่ที่หนองน้ำนะครับผมก็เชื่อว่าน้องเพตตี้หรือว่าน้องเพชรเนี่ยในอนาคตข้างหน้าจะต้องไปเติบโตเข้าสู่ระดับสากลเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คงจะต้องไปทางยุโรปอเมริกานะครับแล้วก็รุ่งเรืองที่นั่นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คงจะต้องมีทุนรอนบางส่วนที่จะต้องไปนะครับแล้วก็
อืม
คุณลุงก็จะมีเพื่อนๆนะที่รอรับหนูอยู่ที่ยุโรปแล้วก็อยู่ที่อเมริกาหรือแม้กระทั่งในลอนดอนก็ตามเนี่ยก็จะมีเพื่อนๆของลุงเนี่ยรอรับอยู่นะก็คงจะ
ค่ะ
ไปได้นะด้วยดีอยากจะถามว่าวันนั้นเนี่ยเห็นน้องเพชรมีของขวัญอะไรมาจากทางอเมริกาวันนั้นที่เห็น
อ๋อวันนั้นที่เป็นกล่องใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่
อันนั้นคือเป็น welcome set ค่ะที่ได้รับจากประเทศอเมริกาค่ะเป็นกีตาร์
อ๋อ
Paul Smith ค่ะ PRS ใช่ค่ะและหนูได้รับคัดเลือกเป็น
อ๋อเหรอ
Post Artist เขาก็เลยให้กล่องมาแกะเหมือนเป็น welcome box อะไรประมาณนี้ค่ะ
อ๋อเหรออ๋อ
ใช่
แล้วรางวัลอันนี้สำคัญยังไงกันหนูมั่ง
จริงๆมันก็สำคัญมากเลยค่ะมีทั้งแบบอุปกรณ์
อ่า อืม
สายแจ็คแล้วก็สายสะพายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
มี pick ด้วยค่ะ คือ pick เนี่ยออก
อืม
ดีไซน์คือแบบออกแบบดีมากค่ะหนูชอบดี เพราะตรงกลางมันจะเป็นแบบมีหลุม
อ่า
ที่สำคัญคือมันสำคัญอะไรกับหนูก็คือ ใส่แจ็คบางเส้นหนูพังค่ะ
อ๋อเหรอ
<laughs> ใช่มีมาพอดีแล้วก็
อ่า
สายกีตาร์ค่ะ คือช่วงนี้ไม่ค่อยได้ซื้อสำรองไว้เลย
อืม อืม
แล้วก็ตรงสเปคพอดีเลย
อ๋อเหรอนอกจากเป็นแชมป์โลกแล้วนะครับแล้วก็แชมป์โลกทางด้านกีตาร์นะฮะ
ใช่
2017 นะครับน้องเพชรก็ได้รับแชมป์โลกนะจากสหรัฐอเมริกามาแล้วต่อไปก็คือ 2022 นี้ก็ยังได้เป็น Pop Artist
ใช่ค่ะ
นะอ๋อโอเคก็แสดงว่าก็เป็นอีกหนึ่งรางวัลในชีวิตของหนูละนะ
ใช่ค่ะ
ก็ ก้าวต่อไปนะครับหนูต้องเดินทางเข้าสู่สากลให้ได้นะครับแล้วก็จะต้องสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติต่อไปด้วยนะครับนะ
ค่ะ
ก็วันนี้น้องเพชรฝากอะไรถึงเพื่อนๆของคุณลุงบ้าง เชิญ
ก็ เชิญมางานวันเกิดหนูนะคะ เพราะว่าช่วงนี้หนูทำงานให้ดีที่สุดค่ะ คือฟิตทุกอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะออกกำลังกายซ้อมกีตาร์ค่ะ และน้องสาวหนูก็เหมือนกันค่ะ ก็ขยันซ้อมร้องเพลงค่ะใช่ค่ะ
อืม ก็คือน้องสาวเพิ่งจะอายุ7 ขวบ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวจะ 7 ขวบวันที่1
อืม
ธันวานี้ค่ะ น้องก็จะมาร่วมร้องเพลงมาช่วยร้องเพลงด้วยค่ะ
อ่า อ่า เป็นงานคอนเสิร์ตนะครับไม่ใช่เป็นงานวันเกิด <laughs> แต่เป็นคอนเสิร์ตที่
<laughs> ใช่ค่ะ
ร่วมแสดงความยินดีในวันเกิดครบรอบ
ครบรอบ 12 ปีปีนักษัตริย์ค่ะใช่
อ๋อครบรอบ 12 ปีปีนักษัตริย์ด้วยโอเคดีมากครับนะก็
ใช่
เรียนเชิญนะครับที่ The Odeum Bangkok นะครับอยู่ที่ถนนรามคำแหง 24 นะครับถ้ามาจากทางพัฒนาการก็ทะลุอุโมงค์ข้ามมานะครับแล้วก็ไปกลับรถมาก็จะเห็นบ้านทรงไทยอยู่หลังหนึ่งเขียนว่า The Odeum นะครับก็จะข้างในก็จะมีที่จอดรถมากมายนะครับก็สามารถที่จะมาจอดรถได้นะครับในวันงานก็สามารถที่จะจอดรถข้างถนนได้นะครับเพราะว่าเราได้ขออนุญาตจากทางเขตแล้วก็ทางสถานีตำรวจเรียบร้อยแล้วก็คงจะมีตำรวจมาคอยอำนวยความสะดวกให้นะครับก็วันนั้นก็จะเป็นงานอีกงานหนึ่งที่มีความสำคัญสำหรับน้องเพชรนะครับแล้วก็มีความสำคัญสำหรับการสร้างอนาคตของชาตินะให้เกิดขึ้นในวงการเพลงนะอีกหนึ่งคนนะครับก็วันนี้ก็คงจะขอขอบพระคุณแล้วก็วันนี้ต้องลากันเพียงเท่านี้นะครับขอเรียนเชิญในวันที่ 7 นะครับอย่าลืมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ